ค่ะก็
ข้างในก็เรียกว่าแน่นมือโอ้โห
ตอนนี้ก็โอเคมากขึ้น
เอา
ก็
ออกมานับสิ
เริ่มแข็งแรงขึ้นเริ่มโอเคขึ้นนะคะแต่ว่ายังไม่ดีสักทีเดียว
นับสิแล้วค่อยใส่
3,500
แต่ว่าค่อยๆดีขึ้นแล้ว
4,000 4,500เอาไป
คนรอบข้างก็เขาค่อนข้างเข้าใจอะค่ะ
เชิญค่ะพี่แอร์
แล้วเขาก็เห็นใจมีกำลังใจมาเยอะอะไรเงี้ย
ยินดีด้วยครับ 6,300 บา
บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยค่ะ
ท
ดิฉันขอประกาศผู้ที่จะมาเล่นเกมเมืองมา
ก็ ทุกคนก็โอเคนะเขาค่ะ เขาก็ให้กำลังใจดีอะค่ะ
กันทีพบเมืองมาอยู่จังหวัดเชียงราย
คือไม่ไปไหนไม่ค่อยมีอะไรทางด้านลบเท่าไหร่
มาแล้วนะฮะ
เพราะคำวิจารณ์ดู
ฮอตสเตชันค่ะอยู่ไหนคะ
เบาลงแล้ว น้อยลงแล้ว
เป็น
มา
ใช่ไหม
เด็ก
แล้ว
คำวิจารณ์มันดูเบาลงดูน้อยลงแล้ว
ดูเขาแล้วนะโอเคนะ
ไม่ได้ตามเลยอะ
ๆมา
คือเราปิดรับ
พร้อม
ไม่ติดตามคำวิจารณ์อะไรคอมเมนต์อะไรเลย
ไม่อยากอ่านนะมันรู้สึก
กอดอกนะฮะ กอดอกโอเคไป
โอเค
ทำร้ายจิตใจมันรู้สึกแย่อะไรเงี้ยแล้วก็
เชิญครับ ถุงอ๋อถุง
อ่านไปก็คงไม่มีประโยชน์อะไรมันก็มีแต่เราทำให้เรารู้สึกแย่เท่านั้นเองอะไรเงี้ยก็
พร้อมนะคะเดี๋ยวดูสัญญาณมือนะ
ปิดหูปิดตาอะไรเงี้ยค่ะ
ทีมงานนะ
ก็เอาจาก
หนึ่ง
สังเกตจากเหมือนเราไป
สองเป่าเป่าเป่ากัน
เสียงดังมาก
หนึ่ง
ก็เหมือน
สอง
เวลาไปไหนมาไหนเงี้ยก็จะสังเกตเอาว่าแบบ
สามเริ่ม
คนเขามีปฏิกิริยากับเรายังไงเพราะตอนแรกแบบไม่อยากออกจากบ้านเลย ไม่ไปไหนด้วย เพราะแบบเครียดรู้สึกว่าแบบไปไหนแล้วมันแบบเหมือนที่ข้างนอกไม่ใช่ที่ของเราอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือแบบ ทุกคนให้กำลังใจเยอะก็ขอบคุณมากๆ คือไปไหนแล้วเขาก็แบบเออสู้
เอาถุงมาก่อนเลยครับ
มาเล
นะเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ย
ย
อันนั้น
พลอยไม่ผิดพี่รู้อะไรเงี้ยพลอยก็แบบขอบคุณมากอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นแบบ
เปิดสิเราเปิดสิ มีรอบุญหล่นทับอีกแล้ว
เหมือนแบบเออเห็นใจอะไรเงี้ย
เอาปล่อยแกมาปล่อยแกมาเอานับเลยพี่
จากข่าวเรามันก็มีแบบกระแสทางหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ออกมาพูด
น้องมงคลแหงเลยอ้าวลงมา
นับเลย
ถึงในเรื่องภาษีอะไรอย่างเงี้ย
เทมา
พลอยเข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ ดีแล้วค่ะ ก็ไม่ได้หนักใจอะไรค่ะ
น้อยน้อยเหรอ
ก็อย่างที่บอกเราพลอยไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
1,000 2,000 3,000
แล้วก็
นั่นมันแบงค์ร้อย
สำหรับพลอยแล้วพลอยก็ได้ให้ทนายหรือว่าผู้ที่ดูแล
นี่
ทางด้านกฎหมายของพลอยเนี่ยออกมาพูดแล้ว ถ้ามันยังมีข้อสงสัยหรือว่าอะไรที่มันเคลือบแคลงใจหรือว่า ยังไม่ชัดเจนพลอยสามารถให้
แล้ว
ทนายของพลอยมาแถลงได้อีกรอบ
รับไปเลยครับ
2,400
ก็ตอนนี้คือแบบพลอยไม่พูดอะไรแล้วเพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้ยืนยันในความถูกต้องของเราไปแล้ว แล้วก็
ประกาศค่ะคุณธีรศักดิ์ออนเอกทวีคุณการอยู่ไหนคะ
พลอยก็ ขอโทษในส่วนที่ คำ พูดที่มันขาดสติคำพูดที่ไม่ดีของพลอยพลอยก็ขอโทษไปแล้ว วันนี้ก็จะขอโทษอีกรอบก็ได้ค่ะขอโทษจริงๆ
ถ้าอย่างนั้นประกาศคนต่อไปก่อนนะคะคุณไพฑูรย์ธนเจริญค่ะ
ก็จะปรับปรุงตัวใหม่อะไร คือพรุ่งนี้
ตรวจสอบก็คือเรายินดีให้ตรวจสอบ
คุณไพฑูรย์ธนเจริญสมุทรสาครค่ะ
มีแน่นอนค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะทนายได้แจ้งไปแล้วว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรค่ะ
คุณไพฑูรย์ครับ ลงมาแล้วฮะ มา
ตอนนี้มีติดต่อมาบ้างหรือยัง
ขอคุณไพฑูรย์
ไม่แล้ว
คะพลอยสำหรับหน่วยงานราชการ
โอเค
จริงๆก็คุยกันอยู่นะคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ไปครับพี่ไพฑูรย์
ทุกอย่างโอเคมากเลย เดี๋ยววันพรุ่งนี้พลอยก็ไปฟังเกี่ยวกับเรื่องภาษีที่กรมสรรพากรด้วย
อ๋อพรุ่งนี้ ไป
พรุ่งนี้
ค่ะ
เองเลยใช่ไหมคะ
เขามีอบรมนี่พลอยไปเองเลยใช่ไหมคะบ่ายโมงที่อบรม
เขาเชิญ ไปอะค่ะเขาอยากให้เชิญไปเพราะตอนนี้เหมือนแบบเราก็แบบกำลังเป็นแบบมีเรื่องมีราวด้วยเขาก็อยากจะเชิญไปฟังอะไรเงี้ย
ไปปะคะ
ไปดิคะ
ไปเลย
ก็ไปก็แบบเหมือนจริงๆแล้วอ่ะพลอยไม่รู้เรื่องพลอยไม่ได้คนทำภาษีที่บ้านที่จะมีฝ่ายบัญชีที่บ้านทำที่แม่เขาเซ็ตขึ้นมาหรือว่าคนที่ดูแลแต่พลอยอ่ะเป็นคนหน้างานอย่างเดียวแต่ว่าเขาก็ชวนให้ไปฟังพลอยก็ยินดีอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันเพราะพลอยเองก็แบบไม่รู้เรื่องราวพวกนี้มากนักอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆแล้วก็ดีใจที่ผู้ใหญ่เขาก็แบบก็เอ็นดูแล้วก็เข้าใจเราอะไรเงี้ยว่าจุดว่าเราทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ในเรื่องของการคะหลังจากนี้มันมีเหมือนกรมสรรพากรเขาเรียกทั้งพลอยทั้งออร์แกไนซ์ไปชี้แจงในส่วนของรายได้อะไรอย่างเงี้ย
ใครนะคะ
ในส่วนของกรมสรรพากรเขามีการเชิญทั้งพลอยแล้วก็ออร์แกไนซ์ไปชี้แจงในส่วนของรายได้ตรงนี้ทราบหรือเปล่าคะจะมีการชี้แจง
ยังฮะเหรอยังไม่รู้เลย ยังไม่ทราบค่ะลำดับเรื่องนี้แต่ว่าอย่างที่บอกวันนั้นเขา คุณก้องเขาได้ยื่นเอกสารให้แล้วใช่ไหมคะพลอยไปยื่นแล้วอะไรเงี้ยจริงๆแล้วตอนนี้อันนี้ถามคืออะไรนะพี่มันเป็นข่าวหรือว่าอะไร
กรมสรรพากรมีข่าวทางกรมสรรพากรว่าเดี๋ยวจะเชิญทางพลอยแล้วก็ออร์แกไนซ์
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะคือพลอยยินดีชี้แจงมากๆพลอยไม่มีปัญหาพลอยไม่มีอะไรปกปิดเลยอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกเรื่องทั้งหมดเนี่ยคือพลอยไม่ได้เป็นคนดูแลเรื่องรายรับรายจ่ายพลอยเป็นคนทำงานแล้วก็พลอยก็รับตังค์แล้วพลอยก็กลับบ้านแต่เรื่องนี้พลอยยินดีอยู่แล้วยินดีอยู่แล้วคือไม่ได้ปกปิดไม่ได้อะไรเลยถ้าแบบจะ เรียกพลอยไปแบบว่าสั่งสอนอะไรพลอยก็ยินดีมากเพราะพลอยเองก็ไม่รู้เรื่องภาษีค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
พลอยครับพอดีว่ามันมี
ติดตามคุณทวีศักดิ์อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เขา
คุณทวีศักดิ์อะคะ ใครติดตามคะเดลินิวอะ
คนนี้เป็นใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วจะบอกว่าตรงนี้ที่ถ้าไม่เข้าใจอะไรอะพลอยจะให้ คนที่ดูแลทางด้านกฎหมายของพลอยมาตอบแทนนะคะเพราะว่าพลอยไม่ทราบเรื่องนี้จริงๆแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราก็ทำงานอะ คือถ้ามีอะไรข้องใจจริงๆสามารถพลอยจะมาเชิญทนายพลอยมาแถลงได้อีกรอบเพราะว่าพลอยไม่สามารถตอบได้เพราะตอนนี้คำพูดพลอยมันก็สำคัญเหมือนกันถ้าพลอยตอบอะไรไปในสิ่งที่พลอยไม่รู้แล้วคำพูดพลอยมันไม่ชัดเจนมันอาจจะแบบเป็นปัญหาได้ใช่เพราะว่าถามว่าตรงนี้พลอยรู้เรื่องไหมพลอยไม่รู้เรื่องฉะนั้นถ้าแบบอะไรที่พลอยไม่รู้เรื่องพลอยไม่ควรจะพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอย่างที่เขาบอกว่าลุงทวีศักดิ์บอกว่าให้สัมภาษณ์ว่าเอาบัตรประชาชนไป2-3 ครั้งแล้วไม่หลายครั้งแล้วไม่ใช่ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยเดี๋ยวพลอยจะให้ทางผู้ดูแลทางด้านกฎหมายของพลอยมาตอบแทนได้พลอยไม่รู้เรื่องพลอยทำงานอย่างเดียวค่ะเพราะตอนนี้ พลอยไม่ได้ดูเลยถ้ามันมีหลักฐานยืนยันไหมอะ
เขาออกมาพูดให้สัมภาษณ์ว่าลูกชายเขาให้สัมภาษณ์ว่าลูกชายเขาเอาไปหลายครั้งแล้ว
สัมภาษณ์เป็นวิดีโอเลยเหรอคะ เป็นวิดีโอปะคะ
คือพี่ไม่รู้นะเขาไปอ่านจากหนังสือพิมพ์
มีหลักฐานไหมอะ คือตอนนี้แบบพลอยพูดอะไรไม่ได้อะเพราะว่ามันพลอยไม่เห็นหลักฐานหรือว่าพลอยไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเรื่องมันอาจจะเปลี่ยนไปเพราะตอนนี้แบบพลอยต้องระวังมากเพราะแบบ เข้าใจมาพลอยพูดอะไรนิดนึงก็บางทีก็บิดเบือนไปเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยพลอยค่อนข้างที่จะกลัวเพราะตอนนี้ขนาดเรื่องที่มันเริ่มต้นเรามันไม่ได้เกิดจุดเริ่มต้นจากเราอ่ะแบบ
อืม
เรื่องที่พลอยพูดมาเอางี้เรื่องแต่ต้นเลยนะเรื่องแต่ต้นมันคือแบบ 90% เราพูดมาพลอยมั่นใจว่าพลอยถูกมากแต่พอด้วยคำพูดที่ขาดสติของพลอยคำพูดที่มันแบบดูแบบดูรุนแรงของพลอยเนี่ย 10% เองมันทำให้เรื่องราว 90% มันกลายเป็นแบบคนลืมว่าเอ้ยเรื่องราวที่มันถูก 90% คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวก็อย่างที่บอกพลอยทำถูกต้องอยู่แล้วก็ถ้าจะเชิญตรวจก็ยินดีค่ะไม่ได้ปกปิดอะไรเลยว่าตอนนี้ก็คุยกันแล้ว
แล้วพี่ต้าเป็นไงมั่ง
ตาเหมือน
เหมือนจะโดนออกโรงป้อง
ออกลงป้องเรายัง
เยอะนะกับเรื่องนี้ที่ออกมา
เขาก็ทำถูกแล้วอะค่ะเขาก็ต้องปกป้องเราอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพี่ต้าแล้วเขาก็พูดพี่ต้าแล้วว่าใจเย็นนะแบบคือตอนนี้มันเป็นกระแสสังคมที่แรงมากคนที่ไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดอะไรขึ้นเนี้ยเขาก็แบบเขาก็ว่ากันรุนแรงอะค่ะก็อยากให้พี่ต้าแบบ แบบเงียบๆดีกว่าเข้าใจว่าพี่ต้าปกป้องพลอยแต่พลอยก็เห็นใจพี่ต้าไม่อยากพี่ต้ามาโดนด้วยคือจริงๆแล้ว Instagram มันเป็นส่วนตัวนะคะมันเป็นแบบ มันเป็น social network ที่มันเป็นส่วนตัวเราจะลงอะไรก็ได้เพราะว่ามันเป็นของเราใช่ไหมคะส่วนคนจะไปตีความอะไรนั้นเนี่ยเราห้ามไม่ได้อันนี้พลอยว่ามันก็แล้วแต่คนจะคิดแล้วแต่ว่าจะมีมุมมองยังไงหรือว่าสิ่งที่พี่ต้าเอาลงอินสตาแกรมที่เป็นข้อความอะไรเงี้ยพลอยว่า พลอยก็ชอบนะพลอยก็เห็นด้วยอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้มีเจตนาว่าจะดูถูกคนแต่ว่าเหมือนแค่แบบว่าในโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยคนเรามันเลือกที่จะ เป็นอะไรก็ได้แต่ทำไมกลับเลือกเป็นแบบนั้นก็คือเหมือนแบบเขาพูดเหมือนว่าคำพูดที่มันรุนแรงคือแบบว่ามันมีคนมาว่าในอินสตาแกรมพลอยแบบด้วยถ้อยคำที่มันค่อนข้างหยาบโลนมากหยาบมากแบบหยาบสุดด่าแบบด่าถึงพ่อถึงแม่ถึงชาติตระกูลแบบคือด่าทุกอย่างบางทีแบบไม่รู้เรื่องอะไรก็ด่ากราดหมดเลยพี่ต้าเขาเลยหมายถึงว่าไอ้ตรงเนี้ยทำไมอินเทอร์เน็ตทำไมคุณเลือกที่จะเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางคนเหมือนแบบจะผิดจะถูกไม่รู้แต่ขอแสดงความคิดขอแสดงความว่าฉันเก่งฉันเหนือขอด่าเชอร์มานหน่อยสะใจอินสตาแกรมเชอร์มานด้วยสะใจอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็hurt อะไรเงี้ยพี่ต้าเขาก็เลยเหมือนอยากปกป้องจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะ
ตัวพี่ต้าเองเราให้กำลังใจเราที่ออกมาปกป้องเราคนที่จะโดนหาแม่
ก็ เครียดนะไม่ได้ happy แต่ก็อย่างที่บอกค่ะเราก็ต้องก้าวต่อไปนะคะพลอยไม่ได้ทำความผิดที่ถึงขั้นเลวร้ายหรือรุนแรงหรือว่าอะไรเพียงแต่คำพลอยไม่ระวังในคำพูดของพลอยแค่นั้นเองแล้วก็ อย่างที่บอกแล้วเดี๋ยวเราจะปรับปรุงตัวแล้วก็จะมีความอดทนที่มากกว่านี้เพราะว่าพลอยเองก็ได้รับบทเรียนแล้วว่าการพูดที่มันขาดสติมันได้รับผลกระทบยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็จะอดทน
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอามาขุดแฉ พลอยในอดีตสมัยเด็กๆอะค่ะว่าเคยแรงยังไงบ้างได้เห็นหรือยัง
อ้าว แรงไงคะ
มีเอาเรื่องเด็กๆสมัยมาเล่าให้ฟัง
คือจริงๆแล้วมันรุนแรงไปละค่ะเพราะว่าเรื่องของโลกอินเทอร์เน็ตพลอยห้ามไม่ได้พลอยก็เข้าใจพลอยก็พอได้ยินมาบ้างได้รับ forward mail บ้างพลอยห้ามไม่ได้นะคะว่าใครจะแฉพลอยก็เชิญเลยค่ะถ้าทำแล้วมีความสุขพลอยขอบคุณมากแต่ว่าพลอยก็จะพยายามอดทนอดกลั้นต่อไปอะไรเงี้ยแล้วก็ มันห้ามไม่ได้จริงๆก็ ขอร้องว่าอย่าทำลายกันเลยดีกว่า เพราะว่าคนทุกคนก็มีอดีต คนทุกคนก็เคยทำเรื่องราวดีบ้างไม่ดีบ้าง เพียงแต่ว่าพออยู่ตรงนี้มันก็ไม่ยุติธรรมที่ว่าเฮ้ยคุณแอบอะไรคุณก็จะเขียนเรื่องว่าเราอดีตเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ยังไงก็ได้ ทั้งๆที่คุณอาจจะไม่รู้จริงก็ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ขอความเห็นใจกับทางเกี่ยวกับ ทางโลกของอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่า มันก็รุนแรงเกินไปจริงๆ แล้วก็ เพราะว่าก็ดีๆกับกันไว้อะค่ะ อย่าทำลายกันเลยค่ะ